บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โฟโมสแคลซิเม็กซ์สกอตซุปไก่สกัดสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เอ Universal Life บิ๊กโคล่า แฟ้มตราช้าง ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบเช่นเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ชิดหมอครับ
ชิดหมอครับเป็น
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องเอ๋พรทิพย์นัดไปแล้วเชิญครับน้องเอ๋ครับ
ครับ อาเชิญน้องเอ๋สวัสดีครับน้องเอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่
เชิญเชิญเชิญ
เชิญนะครั
ะ
เชิญเชิญ
บเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เห็นทีมงานบอกว่าหนูเป็นอะไรนะ
กรวยไต
กรวยไตคืออะไรกรวยไต
กล้วยไต
กรวยไตอักเสบ
อักเสบเงี้ยเหรอกรวยไตอักเสบอันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับหมอเนี่ยอาการเป็นไง
เหรอ
ก็แบบว่าฉีกกระปิดกระปอยฉีกเป็นเลือดพี่เก๊ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ท่านผู้ชมครับ
ไม่ธรรมดานะจ๊
อันนี้
ไม่
อัน
ะ
น่าเชื่อ้
นี้โอ อันนี้ต้องหาหมอเราคุยกับหมอเลยเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้กรวยไตอักเสบกรวยไปอยู่ตรงไหนไป
ไม่น่าเชื่อ ไปไหมไปไหม
ไปเลยค่ะ
ไปคุยเลยดีกว่าไป
ไปหนูไปด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เชิญครับไปดิไปดิ
ไปสิ
ไปเหรอ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
อ่
สวัสดี
ะ
า
ค่ะ
แพทย์หญิงนภิศวดี ว่องชวนิชแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคไต
ผมเมื่อกี้ผมคุยกับน้องเขาเขาบอกเขาเคยเป็นกรวยไตอักเสบ
ใช่
กรวยไตนี่มันอยู่ตรงไหนมันทำหน้าที่อะไรครับเนี่ย
อยู่ตรงไหนฮะ
อ๋อค่ะ
มาครับผมช่วยจับครับผมช่วยจับครับ
แผนภาพ จะได้ง่ายขึ้นโอเค
ครับ
ครับ
ไตนี่ค่ะเห็นไหมคะสองข้าง
อ่าไตไต
อ๋อไตนี่อยู่ข้างบนนี่นะไต
ภาพขยายใหญ่นะ
ครับ
ครับ
คะของไตก็คือเหมือนเราผ่า
พาครึ่งออกมา
ครึ่งหนึ่งเลย
ก็เห็นข้างใน
มาดูข้างในกันครับ
ครับ
ใช่ ทีนี้กรวยไตก็คืออันนี้เป็นเนื้อไต
ครับ ฮะ
ทีนี้กรวยไตก็คือเป็นที่ซึ่งเวลาหน่วยไตกรองเล็กๆเนี่ยหน่วยเล็กๆนี่ก็จะมีปัสสาวะออกมา
ฮะฮะ ฮะฮะ
มันก็จะออกมาตามเอ่อเหมือนแขนงต้นไม้อะค่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อฮะ
จากเล็กมาใหญ่แล้วก็มาตรงกระพุ้งตรงนี้เขาเรียกว่ากรวยไตก็คือเป็นที่ที่รองรับปัสสาวะ
อืม ครับ อ๋อมันเหมือนเป็นทรงกรวยของน้ำอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ออกมาทางท่อไต ใช่ เป็นที่รองรับ
อืม
อ๋อ
ปัสสาวะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ออกมาทางท่อไตแล้วลงมาสู่กระเพาะปัสสาวะ
ครับ อ๋อครับครับ
ค่ะเอ
มันอักเสบ่ได้ยังไงฮะเนื่องจาก
อ ก็เวลาอักเสบก็คือมันมีติดเชื้อ อันนี้พูดถึงกรวยไตอักเสบ
ครับ
ครับ
จะมีเฉียบพลันกับเรื้อรัง
โอ้
อ๋อ
ทีนี้ที่เรา
ทำไมมัน
มีเฉียบพลันด้วยฮะ
ก็คือที่ที่เจอกันบ่อยๆ
ตกใจอะไรไหม
คือเฉียบพลัน
ครับ
อ่ามัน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 เฉียบพลันไงครับเอ๊ะอยู่ดีๆปุ๊บเป็น
แบบเฉียบพลัน โอ้
อยู่ๆเป็นขึ้นมาทันที
เลยเหรอ แล้วอยู่ดีๆมันจะเป็นได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
อ้าว
เออ
อ่าก็จะมีการติดเชื้อ
อ๋อ
ถูกไหมจะมีแบคทีเรีย
ติดเชื้อ
ซึ่งเชื้อมันก็เป็นเชื้อของคนเรานี่เองที่อยู่ในรอบๆทวารหนัก
ฮะ
เป็นเชื้อในอุจจาระ ซึ่งที่ common ที่สุดก็คืออีโคไล
อืม อืมอีโคไล
ครับ
เชื้ออีโคไลอยู่ในอุจจาระ
ครับ ครับ
แล้วก็มันก็เจริญเติบโตอยู่แถวแถวรอบๆทวารหนักกับผู้หญิงจะเป็นบ่อย
ครับ
เนื่องจากว่า
อ๋อ
สรีระของผู้หญิงกับผู้ชายต่างกัน
มันเป็นอย่างนั้นอืมครับ
แล้วก็จะเจริญเติบโตอยู่แถวแถวช่องคลอดปากช่องคลอดซึ่ง
อืมโอ้
มันใกล้กันนะ
มันใกล้กัน
อ๋อมันใกล้ๆ
โอ
ห้มู่บ้านใกล้กัน
กันเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นสืบ
ไง
ใช่
สืบสืบสืบขึ้นไปได้
มันก็จะขึ้นมาทางกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ขึ้นมาวันร้ายคืนร้ายมันก็ขึ้นมาที่ไตก็จะเกิดการติดเชื้อแล้วก็อักเสบมีอาการขึ้นมา
ครับ อักเสบ ถ้าเรื้อรังไงคุณหมอเรื้อรังนี่คือ
เออก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งอาจจะไม่มีอาการอะไรแต่ว่าตรวจปัสสาวะแล้วปัสสาวะขุ่นมีเม็ดเลือดอยู่ตลอดเวลาพวกนั้นก็จะเป็นพวกที่มีนิ่วอยู่
นะฮะ
โอ้โหมีนิ่วอีก
นิ่วในไตแล้วก็อักเสบอยู่ตลอดเวลา
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าไตของเรานั้นมีอยู่ด้วยกันสองข้าง อยู่ชิดกับหลังของเราบริเวณประมาณเอวนะครับและเจ้ากรวยไตนั้นก็อยู่ข้างในไตนี่แหละครับ คือปกติไตจะกรองของเสียออกจากร่างกายออกมาเป็นปัสสาวะและเจ้ากรวยไตก็จะมีหน้าที่รองรับปัสสาวะที่ออกมา แล้วปล่อยไหลผ่านลงไปในท่อไต ลงไปเก็บในกระเพาะปัสสาวะ และปัสสาวะออกไปผ่านทางท่อปัสสาวะนั่นแหละครับ และโรคกรวยไตอักเสบนี้ก็คือการอักเสบของกรวยไตนั่นเองซึ่งก็มีทั้งแบบเฉียบพลันกับแบบเรื้อรังด้วยครับแบบเฉียบพลันคนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้กันครับซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียและโดยมากก็จะเป็นแบคทีเรียชนิดที่อยู่ในอุจจาระที่ยังเกาะอยู่รอบๆทวารหนักได้เกิดลุกลามขึ้นมาทางท่อปัสสาวะและลามไปจนถึงกรวยไตจึงทำให้อักเสบขึ้นได้ ส่วนแบบเรื้อรังนั้นอาจเกิดได้จากสาเหตุอื่นเช่นมีนิ่วค้างอยู่ในกรวยไต เลยทำให้อักเสบขึ้นได้นั่นเองครับ
กรวยไตอักเสบเนี่ยนะฮะอาการอาการมันจะเป็นยังไงเราจะพอสังเกตได้ไหม
ค่ะ จะมีไข้
เอาจริง
มีไข้
เป็นไข้
หนาวสั่นบางคนหนาวสั่น
จริงโอ้มีการทัก
ไอ้ไม่ไม่เกี่ยวกับผีเข้าใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยว
คนละเรื่องเลยใช่ไหมฮะ
คือหนาวยังไงหนาวห่มผ้าหายไหมห่มผ้าหายไหมคุณหมอฮะ
ถ้าเป็นมากอาจจะคล้ายๆอย่างนั้นก็ได้ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยหายแล้วจะมีไข้ขึ้นไข้ก็ก็
หนาวเหมือนหนาวกระดูกเข้าไปในกระดูก
ใช่
โอ้
ใช่
จริงจริง
หนาวกระดูกเลยเหรอ
อ่าเห็นไหมล่ะ
มี
นี่เดี๋ยวก่อน
รู้
ประสบการณ์
เดี๋ยวก่อนนะดีใจอะไร
<laughs> ภูมิใจภูมิใจ
ป่วยอาการที่เธอเป็นที่ป่วยอยู่นะดีใจทำไมเนี่ย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็
ฮะหนาวสั่นอ่ะ
หนาวสั่นแล้วก็จะมีปวดตรงบริเวณไตทั้งสองข้างหรือเป็นข้างใดข้างหนึ่ง
เดี๋ยวคุณหมอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า
ปวดตรงไหนบริเวณไตที่อักเสบมันตรงไหนฮะ
ข้างหลังเหรอคะข้างหลังใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยว
ตอนนี้เดี๋ยวคุณหมอตรงไหนอ่ะหลังผมเลยอ่ะตรงไหนฮะ
นี่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าหาไตไม่เจอ
จะเป็นเป็นบริเวณนี้ค่ะ
แถวนี้
ด้านหลังนี่ค่ะค่ะ
ครับ
เท้าไม่ถึง
ตรงบริเวณนี้ค่ะนิ้วชี้เนี่ยนะคะสองด้านสอง
บริเวณนิ้วชี้นี่
บริเวณนิ้วชี้
ข้าง
เวลาหาว่าไตอยู่ตรงไหนนี่
บริเวณนี้ค่ะเนี่ยบริเวณนี้
อ๋อ
อ่านี่คือเห็นนิ้วนิ้วนี่ไหมแถวนี้นิ้วนี้นี่อยู่บริเวณนี้นี่อ่
ค่ะ
อืม
าต้องวัดอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มีไหมมีไหม
เจ็บเจ็บเจ็บหลัง
เจ็บตรงนั้นเจ็บนะคะก็คือจะบอกปวดเอวหรือปวดหลัง
อ๋อเจ็บหลังเหรอ อ๋อปวด
อ่า
คลื่นไส้อาเจียนในบางราย
มีไหมขึ้นไส้อาเจียน
อาเจียน
อ่า
อ๋อมี
แพ้ท้อง
ค่ะ
ด้วยนะ
เปล่า
ใช่ก็ตอนแรกนึกว่าอย่างนั้น
มันอาการเหล่านี้มามา อาการเหล่านี้มาพร้อมๆกันนะคุณหมอ
ก็จะมาพร้อมๆกันส่วนใหญ่ใช่จะมีอาการทางทางด้านปัสสาวะผิดปกติเพราะว่าปัสสาวะปกติจะเหลืองใสหรืออาจจะ
พร้อมๆกันนะ ฮะ อ่า
สีค่อนข้างเหมือนน้ำอะค่ะ
ฮะ
ครับ
ทีนี้อาจจะมีขุ่นเหลืองขุ่นหรือว่ามีเลือดปนถ้าเลือดออกนิดเดียวก็อาจจะปัสสาวะคล้ายๆสีน้ำชาหรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนิดนึงก็จะเห็นเป็นสีน้ำล้างเนื้อ
งั้น น้ำเนื้อน้ำ
น้ำล้างเนื้อเป็นไง
อ๋อ
เนื้อก็คือออกแดงขึ้นไง
ออกแดง
อ๋
ออกแดงขึ้นไงออกแดง
นิดนึงแต่ไม่แดงเป็น
อ
ขึ้น
เลือดสด
ฮะ
แล้วก็แสบขัดกระปิดกระปอยไปบ่อย
อืมอืม
ฉี่ตลอดเวลาคุณหมอ
ๆก็พอฉี่เสร็จแล้วก็ต้องไปอีก
โอ้ใช่
คือมันมี
อืม
ค่ะ
การอักเสบกระตุ้นให้ให้เรารู้สึกปวดบ่อยๆแล้วไปเรื่อยๆร่วมกันด้วยแต่อาจจะไม่มีอาการทางปัสสาวะก็ได้
อืมอืมอืม เดี๋ยว ครับ นี่ของเขาบอกว่ามีเลือดปน
เลือดปนเลือดปน
มีเลือดปน
ปนขนาดไหนเห็นเป็นสีเป็นลักษณะ
น้ำล้างเนื้อ
อ๋อ
อ๋อชัดเลยชัดรีบมาพบแพทย์ทันทีถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้บางคนเชื้อเข้ากระแสเลือดอาจจะช็อกแล้วก็เสียชีวิต
โอ้โห โอ้ ฮะ
ตายว้า
ถึงตายเหรอฮะ
ตายได้
จริงเหรอฮะ
ตายได้ค่ะตายได้เพราะปัสสาวะอักเสบ
เป็นเคยเป็นครั้งเดียวแล้วก็คือแล้วก็ไออีอาการฉี่เป็นเลือดก็หายไปแต่ว่าอีกระปิดกระปอยถ้าเราอั้นฉี่บ่อยๆจะเป็น
ค่ะ อ่าอันนี้ความเสี่ยงค่ะค่ะ
ค่ะ
มีความเสี่ยงอันฉี่ก็มีความเสี่ยง
อันฉี่นี่ก็ มีความเสี่ยงนะฮะ
อันนี้คือเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงใช่เพราะว่าการที่อั้นปัสสาวะ
อืมฮึ
เวลามีกระเพาะปัสสาวะเต็มถูกไหมคะ
ฮะ
เอ่อยิ่งปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานเท่าไหร่เชื้อโรคที่อยู่ในนั้นมันก็จะเจริญเติบโต
ครับ
อ๋อ
อืม
มันก็อาจจะมีโอกาสขึ้นถึงที่กรวยไต
อืมกลุ่มเสี่ยงนอกนอกจากลักษณะอั้นปัสสาวะแล้วมีมียังไงอีก
ก็
นั่นน่ะสิครับท่านผู้ชม นอกจากกลั้นปัสสาวะแล้วกลุ่มเสี่ยงของโรคนี้จะมีอะไรอีกบ้างต้องรอชมครับ แต่ตอนนี้ไปชมเกล็ดสุขภาพกับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
ลุง
อืมตกใจเลย
ลุง
อืมว่าไงหลาน
นี่ แต่งหน้าแฟชั่นนะแต่งเป็นหมีแพนด้าด้วยนั่นแน่
ไม่ใช่หมีแพนด้ารู้ไม่แต่งหมีแพนด้ารู้เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
อ๋อเหรอ นอนไม่หลับไปสิใช่ไหมล่ะถึงว่าตาโหลเลย
เมื่อคืนไม่ได้นอน
มัน ก็ทำไมไม่หลับไม่นอนล่ะทำงานเหรอหรืออะไร
ทั้งคืน
เกี่ยวข้าวใช่ไหมกลางคืน
ทั้งคืนกับยาย
เฮ้ย จริงอ่ะบ้าปัญญาปัญญังบ้างลุงปีนี้ก็อายุเยอะแล้ว
ไม่ใช่
ฮะ
ยายอะ
ยายทำไม
นอนกัดฟัน
นอนกัดฟันเหรอโอ้ย
ทั้งคืนเลย เสียงดังมากไม่ไหวทรมานไม่คืนไม่ได้นอนเลย
ทรมานใช่ไหมทรมานใช่ไหม นี่ผมว่าไปถามคุณหมอดีกว่าเรื่องกัดฟัน
ดีตาอยากรู้เหมือนกันเออ
เนาะ อ่า คุณหมอครับ การที่ผมใส่เสื้อรัดเนี่ยมันมีปัญหาต่อสุขภาพผมในอนาคตไหมครับ
ไม่ใช่ไอ้เสื้อรัดก็เปลี่ยนเสื้ออย่างเดียวก็พอไม่ต้องไม่ต้องถามหมอ
มันรัดติ้วมากเลยเนี่ยหายใจไม่เข้าเลย
ถามเรื่องนี้เรื่องกัดฟันดีกว่ากัดอยากรู้เรื่องกัดฟัน
อ๋อ คุณหมอครับไอ้ยายเขานอนกัดฟันมันมัน่มันมันเกิดขึ้นได้ไงนอนกัดฟันเนี่ยนะครับ
ใช มันจะแก้ยังไงครับ
มันรักษาได้ไหม
ได้ไหมอยากรู้
ฝากเสื้อรัดด้วยนิดนึง
จริงๆแล้วเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าสาเหตุที่แท้จริงของการนอนกัดฟันคืออะไร เท่าที่เราทราบเนี่ยมีอยู่สามประการอาจจะทำให้เกิดการนอนกัดฟันได้ อย่างแรกก็คือการที่ฟันเรียงสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ บางครั้งในเด็กๆเนี่ยเราจะเจอว่าฟันน้ำนมเปลี่ยนเป็นฟันแท้ เด็กๆก็จะนอนกัดฟันมากขึ้น อย่างที่สองอาจจะเกี่ยวข้องกับความเครียดกังวลของคนไข้เอง และประการสุดท้ายก็เกี่ยวกับคุณภาพของการนอนหลับค่ะ ถ้าเกิดนอนหลับได้ไม่สนิทพอหลายๆคนก็จะนอนกัดฟันมากขึ้น หรือกังวลกับการทำงานก็จะกลับไปฝันแล้วก็นอนหลับเอ่อนอนกัดฟันได้ค่ะ แล้วก็การรักษาการนอนกัดฟันเนี่ยเราไม่มีการรักษาที่แน่ชัด แต่มีการรักษาหลายๆประการที่เราป้องกันไม่ให้ฟันเราสึกมากขึ้น หรือว่ามีการเจ็บปวดบริเวณใบหน้าขากรรไกรได้ ที่นิยมกันมากที่สุด เราก็จะใช้สิ่งที่เราเรียกว่าเฝือกสบฟัน หรือคนทั่วๆไปเรียกว่า night guard ค่ะ เป็นพลาสติกที่ทำขึ้นมาตามหล่อแบบของฟันของคนไข้เลย ใส่ไปแล้วก็จะกันไม่ให้ฟันกระทบกันเวลานอน ป้องกันฟันสึกได้ค่ะ
นั่นไงนั่นไงคุณตา
อ๋อใช่
สบายแล้ว
อันนี้เข้าใจไปหาหมอไปแล้วเรื่องกัดฟันยายกัดฟันเนี่ยไม่
เอาสามสี่หมอแล้วเหรอ
ไม่มีปัญหาแต่
เหรอ
ยายมากัดฟันลุงเลย กัดเลย
ตกลงเขาไม่ได้กัดฟันเขาเองเหรอ
ไปเลยกัดฟัน
อ๋อนอนกัดฟันตาเหรอ
ฟันตาเด
ตายแล้ว
ตายอ้าว
หนีเมียไปอยู่นี่นั่นเองเมียมาหาแล้ว
อ่านี่ไงมาแล้วใช่
เนี่ยเหรอ
ยา
กำลังเคี้ยวปากอยู่จะกัดฟันนะ
ไอ้ ยา ยายา
หนีเมียไปไหนแล้วเต๊ก
น่ากลัว น่ากลัวมากอย่านะ อย่าเสื้อรัดไปไหนไม่ได้ขยับตัวมากไปเสื้อรัด
เหลือฟันอีกอันนึง
ฮะไม่มีฟันแล้วนี่ไม่ใช่ฟันอย่า อย่า อย่า คุณหมอ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล นมโฟร์โมสต์แคลซิมิกส์
กลุ่มเสี่ยงนอกนอกจากลักษณะอั้นปัสสาวะแล้วมีมียังไงอีกครับ
ก็เบาหวาน
โอ้โรคโรคเบาหวานพวกโรคเบาหวาน
อ่ะอ่าเบาหวาน
มีการทำศึกษาพบว่าพวกที่มีมีเพศสัมพันธ์
อืม
หลายๆครั้งบ่อยๆ
บ่อยๆใช่ไหม
ค่ะค่ะเขาจะเสี่ยงมากขึ้นแล้วก็พวกที่ใช้ยาฆ่าสเปิร์ม
โอ้โหตาย ยาฆ่าสเปิร์ม
คือ คืออะไรคุณหมอ
ก็เวลาหลังจากคือจากที่ใช้ยาฆ่าสเปิร์มคือฉีดเข้าไป
ฮะฮะ
บริเวณช่องคลอดก็จะมีความเสี่ยง
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคกรวยไตอักเสบมีมากมายเลยล่ะครับยกตัวอย่างเช่น การกลั้นปัสสาวะเพราะแบคทีเรียจะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานและอาจขึ้นไปถึงกรวยไตได้ คนที่เป็นโรคเบาหวานเพราะจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายครับ การมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆก็อาจทำให้เชื้อแบคทีเรียเข้ามายังท่อปัสสาวะได้การใช้ยาฆ่าสเปิร์ม หรือแม้แต่การไม่รักษาความสะอาดบริเวณท่อปัสสาวะเหล่านี้เป็นต้นครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเรื้อรังบางทีมันไม่แสดงอาการนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้เราเรามีวิธีการตรวจเขาไหมครับเนี่ย
ก็จะต้องตรวจปัสสาวะ
ครับ
นะคะถ้ามีไข้หนาวสั่นก็เจาะเลือดดูด้วย
โอ
ในนี้เขาไม่มีไข้หนาวสั่นเนี่ย
้
ไม่มีไม่มี
มีแต่ปัสสาวะ
ไหนๆก็มาแล้วเป็นเลยดีไหมพี่เนอะ
กระปิดกระปรอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรวจก่อนสิตรวจ
ใช่
ตรวจ
ก่อนสิ
ตรวจก่อน
เลยตรวจอย่างเดียวตรวจเลย
ตรวจก่อนตรวจก่อนต้องตรวจร่างกาย
ตรวจก่อนสิ
ตรวจร่างกายก่อน
ไหมคุณหมอตรวจปกติ
ก็วัดไข้
อ๋อ
อ่าแล้วก็คลำดูที่ท้องกับเคาะดูที่ตรงบริเวณไตว่าเจ็บไหม
ครับ คำตรงท้องมามามาเดี๋ยว
เฮ้ยให้หมอสิ
อ้ายหมอท
แล้วเรามือหนักด้วยลนไปแป้น้องก็สุดเลยบ้ามือใหญ่ไงฮะหมอ
ไม่ ไม่ครับคำที่ท้องเนี่ยใจเย็น
ตับ ถึงกับล่วงเลย
คุณหมออย่างนี้เราต้องใช้นอนไหมฮะนอนบนเตียงหรือยืน
ค่ะ นอนนอน
นอนบนเตียง
ค่ะ
ไปตรงนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะเชิญครับเชิญ
เมื่อพร้อมแล้วคุณเอ๋ก็จะนอนให้คุณหมอทำการตรวจละครับ ซึ่งหลังจากวัดไข้ไปแล้วก็จะต้องลองคลำบริเวณหน้าท้องดูก่อนว่ามีเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ
เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เจ็บเหรอคะ
เจ็บ
ว่ามีเจ็บด้วย
วันนี้ปวดปัสสาวะไหมคะ
จริงเนี่ย
ปวด
ปวดค่ะปัสสาวะปวดปัสสาวะเต็ม
โอ้ปัสสาวะเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ
ปวดฉี่
เต็มค่ะคุณเอ๋ลุกขึ้นนั่งนี้
ครับ
โอเค
ต่อจากนั้นคุณหมอก็จะทำการตรวจเคาะตรงบริเวณไตของคุณเอดูว่าจะมีการเจ็บบ้างไหม ซึ่งถ้าเจ็บก็แสดงว่ามีการอักเสบนั่นเองครับ
เรียบร้อย
basic basic คุณหมอฮะต่อไปก็เห็นหมวกต้องไปเจาะเลือดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็เจาะเลือดเก็บปัสสาวะทำอัลตราซาวด์
เจาะเลือด อ่าแล้วทำอัลตราซาวด์
อ่
ค่ะ
เจาะเลือดเก็บปัสสาวะทำอัลตราซาวด์
า
ตอนนี้กระเพาะกระเพาะปัสสาวะเต็มพอดี
ป่ะ อ่า
จะได้ไป
เต็มเขื่อนเลยตอนนี้
โอเค เออ อันอันมากี่วันแล้วเนี่ย
เคลื่อนจะ
อ่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เคลื่อนจะแตก
มีอันมากเห็นไหมไม่ดีเห็นไหมเอออย่าไปอันบ่อย
เมื่อ ลืมสติสตังค์ไม่ดีลืม
ไปไป
ไปข้างนอกเดี๋ยวให้คุณพยาบาลพาไป
ไปไปเช็คไปไปเช็คไปเช็ค
อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
พี่เราอย่างคุณหมอนะ
สมอง ไปเช็คสมองกันไป
ค่ะ
และตอนนี้คุณเอ๋ก็ต้องเข้ารับการเจาะเลือดล่ะครับ แต่ดูท่าทางเธอคงจะกลัวมากเลยล่ะครับท่านผู้ชม แต่แหมพอเสร็จปุ๊บก็ร่าเริงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ต่อไปก็ต้องมาเปลี่ยนชุดเพื่อเข้ารับการตรวจอัลตราซาวด์กันครับ และต่อด้วยการเก็บตัวอย่างปัสสาวะไปส่งตรวจเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วล่ะครับ
เรียบร้อยแล้วเป็นไงเมื่อกี้มีเจ็บปวดไหมอันตรา
ไป
โอ้โห
ซงอันตราซาว
โอ้โหนี่อะไรโอ้โหนี่อะไร
ตอนกดเนี่ยนะ
อะไรเอาธรรมดาก็ได้ไอเราเราเป็นผู้หญิงอะ acting acting
ฮ่าไม่ต้อง
คือว่าเขาไม่ให้เขาบอกให้ปวดฉี่เต็มที่ไงโอ้โหปวดเต็มที่เลยเมื่อกี้
อ่า ครับแล้ว
อะไร
อันแทบไม่อยู่พอกดไปปุ๊บอ้าจะปิด และ คุณหมอก็บอกว่า ตรวจไม่ได้ค่ะเอาไปเอาไปเอาออกก่อนนิดนึง
อ่า
อ๋ออันเยอะไป
โอ้นี่เลยสองเดือนเลย
ไปตัดหัว
ผลเป็นไงฮะคุณหมอฮะ
มาคุณเอ๋นี่ร่าเริงจริงๆเลยนะครับว่าแต่ผลการตรวจของเธอจะเป็นยังไงและโรคนี้มีวิธีป้องกันและรักษาอย่างไรบ้างอีกสักครู่กลับมาชมกันครับ
ผลเป็นไงฮะคุณหมอฮะ
เอ่อเจาะเลือดไปนะคะคุณเอก็เขียวหมด
ครับ
อ่ะ
เขียวหมดนี่แปลว่าแปลว่าอะไรครับคุณหมอฮะ
โอ้โห นี่นี่นี่
เม็ดเลือดขาวปกติส่วนใหญ่เราจะดูเม็ดเลือดขาวถ้ามีการอักเสบติดเชื้อในไตเนี่ย
ครับ ครับ
เม็ดเลือดขาวมันจะขึ้นสูง
อันนี้แสดงว่า
ครับ
อันนี้ดี
น้องเอ๋พอพอจะบอกได้ไหมฮะว่าไอ้แบบเรื้อรังนี่บอกได้คร่าวๆได้ว่าเออคงไม่มีเพราะไม่มีอักเสบ
ถ้าเรื้อรังบางทีอาจจะเม็ดเลือดขาวไม่ขึ้นก็ได้
อ๋อแสดงว่ายังมีโอกาสอยู่
ในในเลือดในเลือดผลปัสสาวะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือความเข้มข้นเท่าไหร่ดื่มน้ำ
ครับ
เยอะใช้ได้
เยอะมากเลยค่ะ
ครับเขาคือทานน้ำทานน้ำตลอดเวลา
เต็มเลย
ค่ะดี
คุณหมอทานน้ำไม่เยอะนี่มีผลกับผิวพรรณไหมคุณหมอฮะ
ก็ดีค่ะเปล่งปลั่ง
เห็นไหมคะเปล่งปลั่งทีเดียว
เด้อ
ดีใจทุกเรื่อง
แล้วก็ดูมาดูเม็ดเลือด
คนอะไรวะดีใจ
มาดูอะไรอีกครับคุณหมอ
เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว
เม็ดเลือดแดงเป็นไงฮะ
ก็ปกติไม่มีเลยศูนย์
อ่าไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่มีอะไรศูนย์
ค่ะดีทานน้ำเยอะๆแบบนี้ดี
อื มนะให้ทานน้ำไม่เยอะแบบนี้ดีแล้วอย่าอั้นปัสสาวะช่วงนี้อั้นปัสสาวะเปล่า
อ๋อทานน้ำเยอะ
หลังจากที่อั้นเมื่อกี้เนี่ยหนูว่าก็จะเป็นแล้วนะ
เมื่อกี้เธอก็อั้นเยอะไปถึงเวลามีผลอะไรอีกฮะคุณหมอฮะอันนี้ฮะ
โอเค ต่อไปก็คือคุณเอกทำอัลตราซาวด์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเป็นมาหลายครั้ง
พบบุตรชายในท้อง
อ่า กลับหัวแล้วด้วย
ขับหัวแล้วเนี่ยไหนฮะไหนฮะ
ๆไม่นี่ไงนี่เด็กเนี่ย
กลับหัวแล้ว
ใช่
ไม่ใช่
ด้วย
ค่ะอันนี้อันนี้จะปกติเราจะดูหลังจากที่ทำอัลตราซาวด์เสร็จจะให้ไปถ่ายปัสสาวะ
ตัว อันไหนฮะ ครับ ครับ
แล้วก็มาดูซ้ำว่า ถ่ายปัสสาวะเนี่ยหมดไหมคนปกติจะไม่เหลือเลยหรือว่าเหลือแบบน้อยมากคือ
อ๋อ ครับอันนี้คือ
ไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบซีซี
ครับ
ค่ะอันนี้ของคุณเอเนี่ยเอ่อเจ็ดสิบซีซี
อุ้ยถือว่า
ยังยังเหลืออยู่เหรอคะ
ก็เหลืออยู่เจ็ดสิบ
เหลืออยู่เยอะสิคุณหมอ
ก็ผิดปกติ
ครับ
อาจจะต้องไปตรวจดูว่าทำไมถึงปัสสาวะออกไม่หมดก็
อ๋อ
อาจจะมี
อาจจะเป็นสาเหตุให้ติดเชื้อบ่อยๆ
อ่านี่ไงนี่ไง
อาจจะมีท่อปัสสาวะตีบอันนี้ยกตัวอย่าง
อืม
ครับครับ
หรืออาจจะมีที่กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะผิดปกติเนื่องจากว่าเคยกั้นปัสสาวะมาประจำบ่อยๆ
ครับ อันตรายไหมครับ
อันตรายไหม
ถึงตายไหมฮะ
ถึงตายไหมคงไม่ถึงตายแต่ว่าก็จะเป็นความเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เราเป็นใน
ไม่ถึงตายไม่ถึงตาย
ครับ
อนาคต
นี่ไงเธอดูสิ
อืม
ดูไตก็ไตดีทั้งสองข้างไม่มีปัญหานี่ค่ะดู
ครับ ไตปกติอันไหนไตครับคุณหมอฮะภาพอัลตราซาวด์อันนี้
ขาติอันนี้อันนี้หานี่หาเห็น
นี่ไงกลมๆไงกลม
เหรอฮะ
ยาวๆเนี่ยหานี่ข้างขวา
อุ้ยเห็นไตหนูอ่ะ
คุณหมอฮะแสดงว่าของน้องเอนี่ปกติ
ๆนั่นไงตาย
กรวยไตดูดีใช่แต่ว่าเอ่ออยู่ที่กระเพาะปัสสาวะว่ามี
ดูดี นะฮะ ตัว ตัวกระเพาะปัสสาวะแบคทีเรียได้เยอะ
อาจจะต้องไปตรวจว่ามีท่อปัสสาวะตีบไหม
ทีนี้เนี่ยอย่างอย่างอย่างน้องเอเนี่ย ถือว่ามีโอกาสเสี่ยงได้สูงแล้วที่จะเป็นไอ้กรวยไตอักเสบอะไรเนี่ยนะฮะคุณหมอฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการป้องกันหรือต้องดูแลอะไรยังไง
อ๋อมีค่ะก็คือเอ่อ
ครับ
อย่ากลั้นปัสสาวะ
อยากกั้น
มาหนึ่งละ
หนึ่งละ
อันที่สองดื่มน้ำมากๆอย่างที่ทำอยู่แล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเวลาเราเข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระหรือถ่ายปัสสาวะเนี่ย
ฮะ
ครับ
เวลาเราทำความสะอาดบางคนชอบใช้กระดาษเช็ดถูกไหมคะก็จะสอนให้เช็ดจากหน้าไปหลัง
ฮะ อืม หน้าไปหลังเธอหมายความว่า
อ๋อจะจากข้างหน้าไปข้างหลัง
สมมติเรานั่งอย่างนี้นั่งไปอย่างนี้โทษนะท่านผู้ชมเรานั่งอย่างนี้ปั๊บอย่างนี้หน้าไปหลัง
อ๋อหน้าไปหลัง
ค่ะเพราะบาง
อ๋อผมรู้ละ
มันอาจจะฝืนนิดหน่อยมันอาจจะฝืนนิดหน่อย
เออไอเป็นผู้ชายมันก็ปกติไงเพราะว่ามันมันไม่มันแต่คนเป็นผู้หญิงก็นะด้านหน้าของ
อ่า
มันก็ต้องมี
ค่ะก็จากหน้าไปหลัง
จะฝืนหน่อยจะฝืนหน่อย
เออ
แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีโดยเฉพาะหลังถ่ายอุจจาระทุกครั้ง
อ่าครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีมีการศึกษาพบว่าการดื่มน้ำแครนเบอรี่
อ๋
ลูกอะไรลูกอะไร
เคยได้ยินปะคะ
อะไร
อแคมเบอรี่
อ่า ผลไม้นี้ไม่มีในบ้านเราเออเป็นเบอร์รี่เล็กๆค่ะสีแดงๆก็จะ
มะม่วง
อืม
เปรี้ยวหน่อย
ฮะ
ค่ะก็ทำเป็นน้ำผลไม้เนี่ยดื่มมันก็จะช่วย
อืม ครับ
ลดความเสี่ยงจากการหมายถึงว่าลดการเกิดการติดเชื้อซ้ำ
คุณหมอเดี๋ยวก่อนแล้วเราที่ไปหาไงมันไม่เป็นผลไม้ในเมืองไทยอะคุณหมอ
ก็เขามีทำมี
อ๋อเขาไม่ขาย
ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่บ้าน
ขายค่ะพวก
ซุปเปอร์
กินทุกวัน
กัวเม่มาร์เก็ตหรือวิลล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเธอต้องเออเนี่ยเนี่ย
ที่บ้านกินทุกวันเพราะผลไม้แถว
อันนี้ทานเขาบอกทาน
อ๋อเหรอคะ
บ้าน
เหรอฮะ
ค่ะ
คุณหมอโทษนะครับผมอยากจะเอาหัว
อ๋อ แหม <laughs> ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกเรื่องนะคุณหมอฮะสมมติคนที่เป็นอยู่
ค่ะรักษายังไง
วิธีรักษาวิธีรักษา
แต่ถ้าเป็นกรวยไตอักเสบเฉียบพลันมีไข้หนาวสั่นคลื่นไส้อาเจียน
ฮะ
ครับ
ก็จะต้องอยู่โรงพยาบาลแน่นอนแบบนี้แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะเข้าเส้น
โอ้
อืม
ฉีดยาปฏิชีวนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นยารับประทานกับทานยาประมาณ
งั้น อืม
เจ็ดถึงสิบ วัน
รักษาทางยาเนาะแสดงว่า
ใช่ใช่
ครับอ่าท่านผู้ชมครับอ่ะอย่างที่บอกนะฮะจริงๆของเล็กๆน้อยๆนะมันอาจจะก่อไปเอ่อเขาเรียกอะไรก่อความร้ายแรงกับสุขภาพของเราได้นะที่สำคัญคือว่าอย่าประนีประนอมกับสุขภาพของตัวเองนะวันนี้ต้องขอ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอนะฮะแพทย์หญิงนภิศวดีว่องชวนิชนะครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ครับคุณหมอ
ค่
ับครับ
ครับ
ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องเอด้วย
ละ ครับขอบมากเลยค่ะอ่า
นะ ขอบคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมล่ะทำปฏิบัติตัวอย่างที่คุณหมอบอกนะ
ค่ะ ครับ
โอเคค่ะ
หนูปลอดภัยแต่ว่าอยู่ยังมีโอกาสเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
เนาะ
นะ
นะฮะเอาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ
ชิด ชิดหมอ